ครับ
นะครับ ในข้อแรก ข้อที่สองที่ผมฟังคนถามเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ว่าจะทำอย่างไรดี ถึงจะให้โนดโหวมากๆไอ้โหวตโนมากๆ ทุกท่าน สยามไทยเนี่ย เป็นกรรมการป้องกันราชอาณาจักรด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นนะ
อ๋อไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
บางคนได้เป็นใช่ไหมฮะ
อาจารย์หม่อม
อาจารย์หม่อมวริพา
ก็
อาจารย์หม่อมครับอาจารย์
เป็น
เอานำเข้าไปปรึกษากันสิครับ
หม่อม
ครับ
เพราะว่าประเด็นหลักที่เดิมนั่นเอาเรื่องเสียดินแดนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อมันเสียดินแดนเนี่ยฮะ แล้วเมื่อการเมืองมันเป็นอย่างนี้ ก็ต้องเอาเสียดินแดนเป็นเป้าหมายข้อแรก
ใช่ครับ
ข้อที่สอง เรื่อง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ใช่
ก็เป็นปัญหา
เห็นด้วยครับ
ข้อที่สามเรื่องทุจริต
ครับ
เรื่องโกง ข้อที่สี่ไร้ประสิทธิภาพใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ข้อที่สาม ความเหลื่อมล้ำต่ำสูง และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะฮะ สำคัญกว่าอย่างอื่นเลย การปกครองประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตย
ใช่ครับ
มันยังเป็นเผด็จการอยู่
เออ
เผด็จการทุน
ต้องแก้ตรงนี้ให้พบนะให้เจอก่อน
ครับ
อืม
ให้เจอว่าประชาธิปไตยนั้นจะทำอย่างไร วิธีทำง่ายๆนะฮะ ท่านกำลังเดินถูกแล้ว นะครับ
อืม
ท่านกำลังเดินถูก เดินยังไงครับ รณรงค์เรื่องโหวตโน ให้เป็นภาพรวมทั้งประเทศ
ครับ
เพราะมันไปแล้ว อย่างสมมติว่าขณะนี้ประชาธิปัตย์ไปแล้ว
ครับ
เพราะผมเคยอยู่ผมรู้ ข้อที่สอง เมื่อกี้ท่านพูดถึงข้อเสียของพรรคเพื่อไทยก็ไปแล้ว
ครับ
ถ้าโหวตโนชนะสองพรรคนี้ เราได้ปฏิรูปขั้นปฏิรูปนะฮะ
ครับ
เพื่อ ให้เป็นระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แต่ก่อนจะเป็นระบอบประชาธิปไตยต้องมีการปกครองในลักษณะที่ไม่ปกติเสียก่อน คุณก็ไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายปกครอง นะครับ พระราชอำนาจนอกเหนือรัฐธรรมนูญ ที่เป็นเรื่องของพระเจ้าอยู่หัว ก็ใช้ ราชประชาสมาสัยก็ได้
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ อันนี้แต่เพราะฉะนั้นผมไม่รบกวนเวลาท่านมากนะฮะ
ครับ
ผมเน้นว่าวันนี้เราไม่มีประชาธิปไตย เราไม่ได้ปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ต้องสร้างความการเป็นปกครองในระบอบประชาธิปไตยให้ได้เสียก่อน
ครับ
ครับ
เพราะยังเป็นเผด็จการ ต้องกำจัดเผด็จการให้หมด เพราะฉะนั้นประชาชนที่เมื่อกี้ คุณหมออะไรที่บอกว่าเดือดร้อนไม่เอาคนนั้นคนนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเผด็จการมันโกงกัน
ครับ ครับ
มันโกงทุกพรรคและมันเผด็จการทุกพรรค นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเอาแค่นี้ก่อน
ครับ
พอหรือยังฮะ
ครับ
ครับ
ผมเน้นเรื่องการปกครองที่เป็นเผด็จการ
ขอบพระคุณ ครับ
และต้องทำลายเผด็จการให้จบ แล้วสร้างประชาธิปไตยด้วยโหวตโน
ครับ
รณรงค์โหวตโนเป็นที่หมายระหว่างทางไปสู่ เป้าหมายต่างๆรวมทั้งการเสียดินแดนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพการทุจริตการไร้ประสิทธิภาพอย่างที่ท่านรัฐมนตรีไชยวัฒน์พูด
ครับ ครับ
ถึงเมื่อกี้นี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมพลตรีมนูนุกจรพูดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ที่ให้เกียรติผมนะครับเดี๋ยวจะ
ครับ
ขอไปรบกวนกินข้าวด้วยไม่ได้แลกเปลี่ยนกับพี่นานแล้ว
พักนี้พี่นูนก็สุขภาพคงจะดีขึ้นกว่าเก่านะ
คือ คือบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยนี่เป็น
ท่านไม่เคยทิ้งบ้านเมืองนะห่วงหาอาทรบ้านเมืองตลอด
ครับ ครับ ใช่ครับบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่อง ยิ่งใหญ่ครับสวัสดีครับ
เอาเข้ามาครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านเลยนะครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์ไพศาลนะครับ คือกราบเรียนอาจารย์ไชยวัฒน์เราอย่าไป เลือกว่าเราไปโหวตโนพรรคแล้วเราไปเลือกคนเลยเราโหวตไปทั้งไอ้สองใบนี้นะครับไม่งั้นเราจะเหมือนกับอาจารย์ยอมรับไอ้พวกนัก
ง่ายๆเข้าใจง่ายครับ
ได้นั้นยิ่ง
การเมือง
คือท่านไชยวัฒน์ท่านเกรงใจ
ดี
อะไรนะครับ
ได้อย่างนั้นยิ่งดี
ท่านไชยวัฒน์ท่านเกรงใจ
แต่ว่าผมดูว่าบางคนเนี่ยไปเป็นหนี้บุญคุณส่วนตัวกันก็เลยขอมากไป
ใช่ไหมครับ ไม่ครับไม่ คือเราคำนึงเราคิดถึงประเทศชาตินะครับคุณไปลงเลือกตั้งทำไมอ่ะ
ครับ
คุณอย่าคิดว่า คุณไปลงเลือกตั้งแล้วเราต้องไปเห็นด้วยกับคุณญาติพี่น้องเราแต่ถ้าคือคุณไปสนับสนุนในการเมืองเร็วๆแบบนี้
อืม
คุณก็ไม่ได้คำนึงถึงประเทศชาติคุณก็สรรอยากเป็นนักการเมือง
อืม
แล้วทำไมคุณต้องมาขอร้องให้ประชาชนเอ้ยผมเป็นคนดีนะมาเลือกผมเลือกเขตนะ
<laughs>
ไม่เลือกอะไรก็ได้มาเลือกผมนะ
อืม
แล้วถามที่ประเทศได้อะไรคุณเข้าไปอ่ะ
ครับ
แล้วการเมืองอย่างเงี้ยคุณเข้าไปก็เข้าไปทำชั่ว ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ประชาชนเรา รักประเทศเราต้องการให้ประเทศมันไม่เป็นอยู่ในระบบอย่างนี้ เราเห็นแก่ประเทศชาติมากกว่า อย่าเลยครับใครที่ว่าเป็นคนดีแล้วเอ้ยคนนี้ดีนะคนนั้นดีถ้าเกิดคุณดีคุณอย่าไปลงเลือกตั้ง คุณต้องเห็นประเทศชาติคุณต้องอย่าไปลงเลือกตั้งสิครับใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เราอยากให้ช่อง13เนี่ยรณรงค์ให้เป็นทางการไปเลยนะครับโหวตโนเป็นทางการเลยลงไปถึงหมู่บ้านเลยครับเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่บัดนี้ไป
ครับ
และทางทีวีก็โอเคให้ความรู้ไปเหมือนเมื่อวานเนี่ยคุณไชยวัฒน์หยิบเรื่องอะไรมาพูดเนี่ยโอเคดีมากเลย
ครับ
ทางทีวีนี่ก็ทำไป ทาง หมู่บ้านหรือเรามีหน่วยงานของเราเนี่ยเราต้องรณรงค์ ให้กระหึ่มไปเลยครับโหวตโนนี่คือทางออกดีที่สุดนะครับประชาชนอย่าไปหลงกลนักการเมืองหรือนักวิชาการบ้าๆบอๆที่พวกนี้นักวิชาการตอนนี้ที่ออกมาพวกนี้พวกทำลายชาติบ้านเมืองหมดเลยมันไม่มีผลได้ยังไงครับโอเคคุณบอกไม่มีผลทางกฎหมายใช่ไหมคุณไปหลอกควายหลอกคนโง่ๆได้หลอกพวกที่เป็นทาสนักการเมืองได้ แต่เราเนี่ยคือพลังบริสุทธิ์ของประชาชน
ครับ
ผู้เรียกร้องผู้ต่อสู้คุณจะนอนหลับทับสิทธิ์คุณจะไม่เลือกคุณกลายเป็นคนทำลายชาติไปด้วยนะครับแต่ถ้าคุณออกมาและคุณกาเสียงโหวตโนเนี่ยคุณพร้อมที่จะช่วยให้บ้านเมืองนี้ดีขึ้นนี่คือพลังบริสุทธิ์ของประชาชนเราเป็นพลังที่ว่า เราสามารถบีบไปทางไกลๆนะครับผู้มีอำนาจบ้านเมืองคุณถ้าคุณคิดอะไรอยู่คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณต้องเห็นพลังตรงนี้ แล้วคุณต้องทำอะไรบางอย่าง เป็นการบีบพวกที่มีอำนาจ โอเคกองทัพอันหนึ่งคุณต้องคิดแล้วแหละว่าประชาชนเขาทำอะไร การโหวตโนนี่คือต้องบีบคุณไม่ทำใช่ไหมคุณเฉยใช่ไหม ทักษิณมาคุณอยู่ไม่ได้ คุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อกำจัดพวกอำนาจเร็วๆที่จะเข้ามาปกครองบ้านเมือง
ครับ
คุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เราถึงต้องโหวตโนไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมคิดว่าให้มันเลือกตั้งไปเถอะให้พวกนักการเมืองนี่คายเงินออกมานะครับมันเท่าไหร่ครับมันเป็นแสนล้านนะครับให้มันคายเงินพวกนี้ออกมาและผมหวังลึกๆนะครับ
ครับ
ว่าเงินพวกนี้ มันจะไม่ได้กลับคืนไปแล้วผมหวังลึกๆนะครับเราต้องการคือให้ไปถึงจุดๆนั้นก่อน แล้วผมหวังว่าประเทศชาตินี้มันต้องดีขึ้นและนักการเมืองมันออกเงินไปแล้วประชาชนก็โอเคเรารับเงินนั้นมามันก็กระจายดีกว่าไปอยู่ในกระเป๋าพวกมัน แล้วต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นมันต้องดีกว่านี้ใช่ไหมครับเรามาร่วมกันเถอะร่วมพลังโหวตโนนี่แหละโหวตมันไม่ต้องคนนั่งพรรคนี่แหละ
ครับ
เพราะเราไม่เอาใครไงเราไม่ได้เอานักการเมืองที่เข้ามา80 ปีแล้วพวกนี้มีแต่ทำลายชาติปล้นชาติปล้นบ้านเมืองมันไม่มีอะไรดีขึ้นเรามาเอาประเทศของเราให้ยืนอยู่แล้วก็รอดปลอดภัยนะครับช่วยกันให้ลงมาลงให้มันเต็มที่ก็คือไปเลยนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
เนี่ย
ครับ
ได้อย่างนี้ก็ดีขอฝากถึงพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็ปริมณฑลที่กำลังลังเล
ครับ
ระหว่างโหวตโนกับ ชูวิทย์แล้วกันพูดง่ายแล้วกัน
ครับ โหวตโนกับชีวิต
เอางี้แล้วกัน
ครับ
เพราะว่าท่านพูดเหตุผลแจกแจงได้ดี
คือพี่น้องน่าจะได้บทเรียนนะครับ
ครับ
คนบางคนเนี่ยมาสมัครบอกขอเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
แต่พอเผลอหน่อยเดียวบอกว่าผมจะโหวตให้กับพรรคที่ได้คะแนนมากที่สุด
อืมอย่างเงี้ย
เห็นไหมว่ามันกำลังกลืนเข้าไปในระบบแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือจะโหวตให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลครับ
ครับ ก็คือ
เนี่ยคือเขาเปิดเผยรับสารภาพมาแล้วนะผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่ว่าพี่น้องลองดูกันแล้วกัน
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
จากลำปาง
ลำปางครับเชิญครับ
ค่ะเรื่องรณรงค์โหวตโนเนี่ย เมื่อวานก็ไปโหวตได้4 เสียง
โอ้ทำงานแล้ว
ไม่ค่ะก็ เป็นหน้าจอค่ะ
<laughs> อ๋อ
ค่ะหน้าจอดูตลอด
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนที่ท่านสวสมบูรณ์ ซื้ออะไรนะที่ว่าจะไปตั้ง สถานีอ่ะ ที่ขอทุนล้านหนึ่งอ่ะ
วิทยุ <laughs> วิทยุ
ก็โอนไปให้อยู่
อ๋อครับ
ค่ะแล้วเสร็จก็บางทีชาวบ้านเขาเวลาเราไปพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ชอบมีปัญหาแบบว่าถ้าเราไม่เลือกพรรคไหนแล้วจะบริหารประเทศได้ไหม
ครับ
เราก็ต้องไปนั่งอธิบาย เพราะบางคนเขาไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
ครับ
เราไปนั่งอธิบายกว่าอธิบายจะเข้าใจพอเข้าใจเสร็จก็อธิบายว่า ทุกวันนี้คุณนี่ผลกระทบอะไรบ้าง
อืม
เขาก็อย่างนี้อย่างนี้นั่นแหละ ก็กรุณาไปเลือกทั้งพรรคแล้วก็ คนลงที่ช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้ใคร
ครับ
เขาก็จะได้คะแนนเสียงเนี่ยถึงเราจะไม่มี พลังมากแต่เรายังมีสิทธิ์ที่ว่าเราไม่ไปเลือกใคร
ครับ
เรายังมีสิทธิ์ที่จะไปตอบโต้เขาได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
หนูก็ดูหน้าจอแหละแต่ทีนี้หนูก็เอาที่ของพันธมิตร พิมพ์ออกมาแจกค่ะหนูก็มาถ่ายเอกสารเอง
ครับ โอ้ดีเลยครับ
ถ่ายเอกสารเองแล้วก็ MOU JBC ที่เขา เอามากันนะคะ
ครับ
หนูก็ไปแจกก็ที่หนูก็ไปสวัสดีค่ะหนูมาหาเสียงโหวตโน หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงอ่ะหนูว่า
ครับ
หนูไปซื้อกับข้าวร้านไหนหนูก็
พรรคโหวตโนกำลังพยายาม
ไปสวัสดีทักทายเขาหนูมาหาเสียงโหวตโนหนูก็ไปอธิบายบางคนเขาดูเรื่องนี้อยู่เขาว่าเขาก็โอเคหนูก็ฝากหนังสือ
คนพรรคโหวตโนกำลังเคลื่อนไหวใหญ่
ให้คนที่มาทานข้าวหรือว่าอะไรที่อ่านด้วยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งลงถังขยะนะ
อืมครับ
ก็ไปขอร้องเขาขอนี่เขาเพราะว่าประเทศไทยเรามันไม่ไหวแล้วมันแย่แล้ว ไปร้านเสริมสวยก็ไปสวัสดีเขาไปร้านขายข้าวเหนียวไก่ย่างก็ไปสวัสดีเขา
โอ้โห
เอาจริงเอาจังนะเป็นนักรบแล้ว
ขอคะแนนเสียงโหวตโนหน่อยทั้ง
หาเสียง
นะ
พรรคทั้งสสทั้ง
อันนี้ก็เรียกว่าหัวคะแนน
เป็น
คนทั้ง
ใหญ่
หัวคะแนนใหญ่แล้ว
อะไร มันจะได้มีพลังเยอะๆเกิดขึ้น
ครับ ครับ
คือถ้าหนูเสียงคนเดียวหนูก็ไม่ไหวว่า
ได้
ครับ
อย่างนี้
ตอนนี้ไม่โดดเดี่ยวครับเยอะมาก
ฮะ
เยอะขึ้นมากเลยครับ
ไม่เยอะมากเยอะมากครับ
ไม่ค่ะหนูบางทีหนูไปหมู่บ้านอย่างเงี้ยไปหมู่บ้านไปอธิบายให้ชาวบ้านฟัง ไปบ้านตัวเก่านี่แหละค่ะไปบ้านแฟนไปอธิบายให้บ้านปู่กับย่า
ครับ
คือทางโน้นเขาจะเป็นเสื้อแดง แล้วแต่เราไปอธิบายไปอะไรแล้วก็หนูก็ไปถามว่าแล้วปุ๋ยพากันซื้อกันยังไง เขาก็บอกว่า ไปกับธกส.แล้วเขาจะมีอะไรตัดอันนี้มาแล้วทำไมแล้วคุณเป็นหนี้ไหมเป็น
เออ
แล้วการที่คุณเอาที่เข้าธกส.แล้วมันไม่มีเงินใช้เนี่ยมันมีผลกระทบมายังไงก็ไม่มีที่บางทีเขาก็ยึดที่
เออ
แล้วคุณก็ยังจะไปเลือกเขาอีกเหรอก็เลยว่าอย่างเงี้ย
อืม
เออ
โอ้โหแล้วเสร็จไปเจอกับอบต.ไปรบกับอบต.อีก
ครับ
ไอ้หน้าเขาบอกว่าไอ้หน้าถ้าเองมาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะมึงได้ออกจากบ้านก่อนกำหนดว่าอย่างนี้ หนูว่าไม่ใช่คือหนูรับไม่ไหวหนูรับไม่ได้ก็ฟังให้ดีๆสิ
<laughs> อ่า ครับ
พวกคุณรับเงินมาพวกคุณก็พาชาวบ้านไปดูงานไปดูอะไรแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้แต่เรารู้ทันพอเราไปอธิบาย
อืม
คุณต้องยอมรับสิก็เลยว่าอย่างเงี้ยแต่ทำไมคุณไม่ยอมรับ
ครับ
อย่างสสหรือว่าอะไรมาทำโบทำอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ว่าเขาดีเขาให้คุณเท่าไหร่เขาเป็นประธานเขาให้คุณ10,000แต่ผลที่เขาเอาออกจากคุณไปเท่าไหร่ เขาเดินหนีกันหมดเลยทั้งกำนันทั้งอะไรนะไปไกลๆเลย
<laughs>
หนูเป็นสะใภ้บ้านโน้น
อ่า
อืม
คือหัวคือหนูดูคือเราศึกษาหนูศึกษา เรื่องนักการเมืองเนี่ยประมาณปี45
โอ้9
ครับ
ปี
โอ้9 ปีแล้วนะครับเกือบ
9
ค่ะ
10แล้ว
ปีแล้ว
ถ้าเป็นเถระก็เป็นเถระใช่
ก็ศึกษามาเรื่อยๆก็ เราก็เลือกใครไปแล้วเขาก็ไม่ทำตาม
ครับ ครับ
คือวันก่อนเนี่ยมีคนถามว่าถ้าเหลือเลือกประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจะเลือกใครดี
อืมครับ
ถามผมนะผมตอบว่าเนี่ยถ้าระหว่างเสือกับจระเข้เนี่ยคุณจะเลือกเป็นเหยื่อตัวไหนกัน
ครับ
ใช่หนูก็พูดอย่างนั้นแล้วเสร็จหนูก็
ล่ะ <laughs> ถ้าไม่เลือกเป็นเหยื่อตัวไหนก็ไปโหวตโนสิ
ไปสั่งซื้อเสื้อพันธมิตร
โหวตโน ครับ
หนูก็สั่งซื้อเสื้อพันธมิตรที่
ที่โหวตโนใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
ครับครับได้ยินอยู่ครับ
ค่ะหนูก็ไปสั่งซื้อเสื้อพันธมิตรที่เขียนเป็นตัวภาษาไทย
อืม
หนูก็ไปหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหนูก็ให้เขาดู
อ๋อไม่เลือกใคร ครับ
ให้เขาอ่าน คือหนูก็ไปกับแฟนแฟนหนูเป็นตำรวจ
ครับ
ก็บางทีหนูก็ไปแย้งกับเขาเหมือนกันกับตำรวจบางทีก็เกือบโดนถีบออกมาเหมือนกัน
ก็ถือว่าเล่าให้ฟังครับเป็นลักษณะเล่าให้ฟังซึ่ง
ตำรวจเนี่ยเป็นข้าราชการที่ถูกนักการเมืองกดข่มเหงมากที่สุดนะ
ค่ะ
ครับ
ต่อให้ทำงานให้ตายให้ดีให้ตายเนี่ยถ้าไม่ซื้อตำแหน่งไม่ได้หรอกครับ และเป็นหนี้เป็นสินนุงตุงนางตำรวจเนี่ยต้องตื่นตัวก่อนต้องมาเป็นหัวคะแนนใหญ่ให้กับการโหวตโน
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าครับ
หนูก็เดินเดินลงค่ะ
ครับ
คือ ขอโทษนะคะ
ครับ
ก็พอดีเมื่อวานนี้ดูข่าวฟังข่าวมีคนอายุประมาณ80กว่าที่จังหวัดลำพูน ไปสมัครสส
ครับ
แล้วก็จะรณรงค์โหวตโนว่าอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
แต่ไม่รู้อยู่พรรคไหนคะ
มีอยู่พรรคหนึ่ง
ช่วยกันทั้งประเทศเลยครับตอนนี้47จังหวัดถ้าจำไม่ผิด
มีอยู่พรรคหนึ่งพรรคเพื่อฟ้าดิน
เพื่อฟ้าดินใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่ลำพูนนะคะ
ครับใช่ครับ
พรรคนี้เขามีหมายเลขแต่เขาไม่อยากเปิดเผยหมายเลข
เออ
ไม่ต้องจำหมายเลข
ใช่
เพราะว่าเขาต้องการไม่ให้เลือกพรรคไหน
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปลงสมัครเพื่อไม่ให้เลือกตัวเอง
ค่ะที่แพร่ก็มีเนาะแพร่อุตรดิตถ์
ให้เลือกโหวตโนครับ